มีคนกล่าวจริงๆนะครับ เกมกีฬาฟุตบอล เป็นเกมกีฬาของมวลมนุษยชาติ ทุกท่านครับ เกมนี้ก็เหมือนกัน เกมกีฬาฟุตบอลมีจุดเริ่มต้นและพัฒนาไปตามลำดับ เกมนี้ครับ ถ้าผมกำลังพูดถึงหนึ่งเกม ที่เริ่มต้นขึ้นจากจุดเริ่มเล็กๆนี่แหละ แล้วกลายเป็นเรื่องเสียงไม่ว่ากันนะครับ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แล้วกลายเป็นเกมที่สร้างสรรค์จริงๆ ของมวลมนุษยชาติ โอ้โห ทุกท่านครับ เราเดินทางมาถึงจุดที่ห้า ฉลาดต่อยอด ฉลาดก็คือให้ดีแหละนะครับ ฉลาดต่อยอดให้ดี จุดสำคัญของวิดีโอนี้ก็คือ การที่เราบรรลุถึงขอบเขต ที่เราไม่เคยมาก่อน อืม มันคืออะไรนะครับ อ่ะ เราจะไปต่อยอดอะไรก็ได้ เพื่อให้บรรลุถึงขอบเขตที่ไม่เคยบรรลุถึงมาก่อน มันคืออะไร มันคือรางวัล มันคือทักษะฝีมือที่แบบ ขายได้ ต่อยอดการทำก๋วยเตี๋ยว จนก๋วยเตี๋ยวนั้นอร่อยมากๆนะครับ มันคือโอกาส มันคือเงินความร่ำรวย มันคือการรู้แจ้ง มันคือความมั่นใจภูมิใจที่มีพลังแบบดีๆ ดียิ่งขึ้น ทุกท่านครับ แล้วเราจะเลือกต่อยอดอะไรดีล่ะ มันจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด หมายเลขนะครับ สิบเอ็ด หมายเลข หมายเลขที่หนึ่งครับ คือไม่ได้จริงๆ ต้อง ต้องมาเล่าให้ฟังนะครับ หมายเลขที่หนึ่ง สภาพริเริ่มสร้างสรรค์ ทุกวิดีโอของผมนะครับ ผมจะขอร้องอยู่ สองข้อหลักๆเลย ข้อแรกก็คือให้บอกต่อวิดีโอให้หน่อย เพราะว่าอะไรครับ คนเราสามารถไปเล่นแล้วก็เกิดอะไรดีๆ ในแบบของตนเอง การที่เรารู้จุดในการต่อยอด เช่น รู้ว่าฉันจะเป็นนักเทควันโด ฉันจะเป็นนักกอล์ฟ ฉันจะเป็นครู ฉันจะเป็นหมอ เป้าหมายของชีวิต จุดที่เราจะต่อยอดได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีนะครับ บอกต่อวิดีโอให้หน่อย ข้อที่สองคือให้หยุดแต่ละวิดีโอ ทุกวิดีโอนะผมจะบอกให้หยุดแล้วไปนึกไปจดเอง ไปเจออะไรบางอย่างด้วยตนเอง สปาร์กเอง จนปมริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ย มันทำงานริเริ่มต้องสร้างสรรค์ด้วยนะครับ แปลว่าอะไรครับ ท่านไม่ต้องเชื่อผมว่าทั้ง สิบเอ็ด การต่อยอดนี้เนี่ย มันจะดีนะครับ ท่านสามารถไปคิดได้เองเพื่ออะไรครับ ยังรักษาทักษะแห่งการเจอดีสิ่งที่ดีเนี่ยด้วยตนเอง อืม อันนี้สำคัญนะครับ แต่ขอร้องเลยครับ บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย เพราะว่าคนเราเนี่ย โอ้โห เราพากายใจของเราไปผ่านอะไรบางอย่างแล้วมันดีอะนะครับ ซึ่งเราเลือกได้ที่จะทำมันนะ บอกโอกาสนี้เนี่ย ให้กับ พี่น้องชาวไทยและชาวโลกอะได้ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะต่อไปครับ แปลว่าท่านได้หยุดวิดีโอไปค้นเองจนเจอเป้าหมายที่จะไปต่อยอดของท่านเองแล้ว ท่านได้บอกต่อวิดีโอให้แล้วเพื่อ ยืนหยัดการขอโอกาสคือผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูดนะครับ ไม่ได้อะไรเลยวันนี้ก็เสียงเป็นอย่างนี้แหละแต่มันสำคัญจริงๆวันพรุ่งนี้ก็จะมา วันอื่นนะครับวันอื่นก็อาจจะมาลงรายละเอียด การต่อยอดที่สองครับ ใส่ใจจ่ายเวลากระทั่ง โอ้โห กว่าบริษัทจะตั้งสำเร็จ กว่าจะกลายเป็นอาจารย์เฉลิมชัย กว่าจะกลายเป็นคริสเตียโนโรนัลโด กว่าเด็กอนุบาลเนี่ยจะมีทักษะการอ่านที่ดี ใส่ใจจ่ายเวลากระทั่งมันคือรางวัลของเราเองนะครับต่อไปครับ ฉลาดลดเสียเพิ่มดี จนพฤติกรรมของการลดเสียเพิ่มดีมันคึกคัก โหนึกถึงทีมที่แบบจริงใจต่อกันนะ มาร่วมลดข้อเสียเพิ่มข้อดี ไปด้วยกันถึงจุดที่มันคึกคักยิ่งยิ่งขึ้น พูดเป็นไอ เป็นคำพังเพยเนาะ น้ำลด สุภาษิตอะน้ำลดตอผุดมันคืออะไรครับเวลาที่สิ่งที่ไม่ดีความไม่สดชื่นแจ่มใสมันลดลงเนี่ย ความดีการกระจ่างรู้มันก็จะแจ่มชัดยิ่งยิ่งขึ้น แปลว่าอะไรครับการที่ไปต่อยอดหนึ่ง สอง สามเนี่ยอยากให้หยุดวิดีโอแล้วบอกต่อให้จริงๆนะครับหยุดเพื่อที่จะไป สัมผัส การต่อยอดด้วยตนเอง การที่สัมผัสได้กับ ไม่สัมผัสได้มันต่างกันนะครับแล้วการที่ทำได้ด้วยตนเองเนี่ยโอ้โหเราก็จะไปต่อยอดอย่างอื่นในแบบของ ที่ที่จะตอบโจทย์ชีวิตของเราอ่ะได้เลย ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับอ่ะต่อไปครับ ข้อที่สี่การที่เราฉลาดในเรื่องของอารมณ์อาการคิดพูดทำนะครับ การที่เราฉลาดดูสังเกตวิเคราะห์สังเคราะห์ วินิจฉัย พิจารณา วิปัสสนาโยนิโสมนสิการนะครับอารมณ์อาการการดูและสภาพ ปรับให้ดีอย่างเจริญฌาน แล้วต่อยอดจากการเจริญฌานนั้นๆฉลาดเจริญฌาน หลอมรวมคุณสมบัติและคุณธรรมด้านต่างๆจนกลายเป็นโพชฌงค์เนี่ยยกตัวอย่างนะครับต่อไปครับ ฉลาดในเรื่องของการต่อยอดเจตนาพร้อมแสดงออกให้ดี กำหนดตั้งใจแล้วไปทำให้ดีจากนั้นครับ หมายเลขหก จุดเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลง ต่อยอดให้ดี หมายเลขเจ็ด ทีมนำและทีมครู ที่ฉลาดเลือกช่วยให้ถึงฝั่งที่ดีจริง ช่วยจนเป็นชุมชน smart home smart farm ระบบครบวงจรที่ดีนะครับ พึ่งพาตนเองกันเองได้ดี แล้วส่งต่อการช่วยเหลือ ทยอยอะทยอยดีด้วยความเต็มใจยินดี ต่อไปครับ หมายเลขแปดครับ พลังคุณภาพของการคิดอ่านและทำอย่างเป็นระบบ โอ้โห ตรงนี้ครับ ประเทศที่เขาเจริญอย่างมาก ด้วยการเปิดโอกาสให้คนได้ฝึก ได้อยู่ในหน่วยงาน ได้อยู่ในองค์กรที่คิดอ่านและทำอย่างเป็นระบบ คือเราอยากได้เงินน่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปทำมิจฉาชีพ ไปเข้าคุกเข้าตารางเพื่อให้ได้เงิน ได้ผลประโยชน์ ไม่ต้องตกนรกเพื่อผลประโยชน์ แต่เรามาคิดอ่านและทำอย่างเป็นระบบ ไปเรื่อยเนี่ย มันจะต่อยอดจากตรงจุดนี้นะครับ อ่ะ อ่ะ ลืมบอกไปว่าทุกข้อเนี่ย เปิดประเด็นเอาไว้คุยกัน ท่านสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่าง สามารถที่จะแบบหยอด หยอดข้อคิดเห็นของท่านเนี่ย ลงในวิดีโอนี้ ท่านอยากฟังเรื่องอะไร ผมก็จะเล่าให้ฟัง มันเหมือนกับคนเจอหน้าผมก็บอกว่า เอ้ย บ้า ติ๊งต้องอะไรไม่รู้นะครับ แต่ถ้ามาลงรายละเอียด ในแบบที่มันเข้ากับทั้ง สิบเอ็ด การต่อยอดนี้เนี่ย เราก็จะคุยกันได้ง่าย ผมก็จะไม่บ้าในสายตาท่าน แต่อาจจะเป็นคนที่แบบ เออ เฮ้ย เจ๋งนี่หว่า ทำแล้วมันเป็นประโยชน์อะ ถูกต้องไหมครับ อ่ะ ต่อไปครับ จุดที่เก้านะครับ ฉลาดสร้างกิจกรรมนะครับ ฉลาดในเรื่องของกิจกรรม พากายใจไปผ่านกิจกรรม กิจกรรมคุณภาพในหลักสูตรคุณภาพ เราอยากทำให้คนคิดอ่านได้ดีเป็นระบบ ทำยังไงนะครับ กิจกรรมที่สร้างสรรค์ ตัวเราเนี่ย กายใจของเราเข้ามาผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์ แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมา การที่เราฉลาดสร้างสิ่งที่ดีเนี่ย มารับใช้ตัวเราเองและพวกเรา สร้างหน่วยงานที่ดีมารับใช้พวกเรา สร้างนิสัยที่ดีมารับใช้เรา สร้างการคิดอ่านที่ดีมารับใช้เรา สร้างกิจการระบบที่ดีมารับใช้เรา อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับ ต่อไปครับ ตั้งมาเลยครับ ข้อสิบ จุดที่สิบเนี่ย ตั้งมาเลย จะตั้งเป็นศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวง จะเป็นทีมครูทีมนำนะครับ ตั้งขึ้นมาได้เลย จะเป็นการช่วยเหลือกันให้ถึงฝั่งชุมชนโครงข่ายพลังดี เราตั้งขึ้นมาเลย ทีมและผังที่มีคุณภาพยิ่งขึ้น ตั้งขึ้นมาได้เลยนะครับ ต่อไปครับ สิบเอ็ด ทั้งหมดครับ จิตเป็นใหญ่ กรรมเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ทั้งหมดที่เราทำเนี่ย ให้เข้าหลักของจิตดียิ่งยิ่งขึ้น กรรมดียิ่งยิ่งขึ้น คนที่ต่อยอดจากจิตดีและกรรมดียิ่งยิ่งขึ้น ภาพที่คนเราเข้าใจถึงความเป็นญาติ ลดไอการที่จะทำร้ายกันทั้งปวง ลดข้อไม่ดีต่อกันทั้งปวงมา จับเข่าคุยกัน เข้าใจเรื่องจิตดีกรรมดีแล้ว ฉลาดรักกัน ฉลาดเป็นพวกพ้องกัน โลกใบนี้ครับ มีคนที่ทำไม่ดีต่อกัน แต่เราทิ้งมันไป แล้วเรามาฉลาดต่อยอดก่อตัว สิ่งที่ดีร่วมกัน ทางเนี่ยมันจะมาเอง ขอแค่ไปเริ่ม ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ทั้งหมดคืออะไรครับ อยากให้ลองอะไร แต่ขอร้องให้บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย วันนี้แบบ นอนดึกมานะครับ อัดวิดีโอหมายเลขที่แล้ว หลายท่านจะมองว่า เอ้ย เองพูดแล้วมันไม่เข้าใจ ผม ผมยอมรับนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจ แต่เปิดประเด็นเลยว่าการที่คุยกัน สิบเอ็ด หัวข้อเนี้ย หัวข้อที่ คิดว่าต่อยอดแล้วจะดีแน่นอนเนี่ย เฮ้ย มานั่งจับเข่าคุยกัน เจอหน้ากันปุ๊บเนี่ย ถ้าคุยเรื่องอื่น ผมคือคนบ้า ผม ผมโดนคนเป็นอย่างนั้นจริง เฮ้ย มันมีอะไรแปลกๆ มันไม่ใช่ อะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ ก็เข้าใจ ไม่ได้บอกว่าผมไม่ใช่คนบ้า แต่ แต่ตัวผมอะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบ้าหรอกนะครับ เอาพูดตรงๆนะครับ แต่วิธีแก้คืออะไรครับ อย่าไปคุยเรื่องอื่นครับ คุยใน สิบเอ็ด หัวข้อนี้ ขยายผลจากตรงนี้ อาจจะเห็นข้อดีของผมก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ โอ้ลองสักตั้งครับ ชีวิตเราเองครับ คนเราอะ ติดเกมก็ได้ ติดยาก็ได้ ติดซีรีส์ก็ได้ ติดขี้เกียจก็ได้ ติดจะโกรธจะด่ากันก็ได้ แต่เราเลือกออกแบบเพื่อที่จะก้าวไป ใส่ใจจ่ายเวลากระทั่งติดในสิ่งที่ดี ไอการที่เราไปทำอะไรบางอย่างมันเหมือนกับ ไอ้ผ้าขาวอะนะครับ เอาอะไรแต้มเข้าไปชีวิตก็เป็นอย่างนั้น ชีวิตเนี่ยไปผ่านอะไรเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ แปลว่าอะไรครับ ชีวิต อยู่ที่เราเลือก เรื่องชะตาวาสนา ผม ไม่พูดถึง แต่ผมพูดถึงสิ่งที่เรากำหนดและเลือกได้ ผมไม่เก่งครับ มาขอร้องคืออะไรครับ ขอร้องให้บอกต่อ อยากเจอคนที่แบบ จะมาคุย สิบเอ็ด หัวข้อนี้ แล้ว เรา เข้าใจ และทำได้ไปด้วยกัน จัดระเบียบวางระบบ รวบยอดตกผลึก จนเป็นไอ้ที่เรียกว่าทางเดินชีวิตของพวกเรา ขอบคุณมากนะครับ ที่ให้โอกาส ที่จะให้โอกาส ใดๆ โอกาสที่สำคัญที่สุดและง่ายที่สุดคืออะไรครับ บอกต่อวิดีโอให้หน่อยนะครับ